บัณฑิตป้ายแดง พระเอกช่องดังกับชุดครุย ม.ธรรมศาสตร์ แฟนๆแห่ยินดี ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดง พระเอกหนุ่มดาวรุ่งช่อง 3 ริว วชิรวิชญ์ หลังประกาศข่าวดีเรียนจบแล้ว พร้อมเตรียมเข้ารับปริญญา ในวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 คณะวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ โดยหนุ่ม ริว วชิรวิชญ์ โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความว่า จบแล้วครับ วันที่ 19 พฤษภาคม 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา คณะวารสารศาสตร์ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องเพื่อนริวพาวเวอร์ทุกคน มาเจอกันนะครับ สำหรับริวพาวเวอร์ เดี๋ยวเราไปจุดรวมพลกันตอน 14 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ติดตามได้ในแอดริวพาวเวอร์ได้เลยครับ สถานที่อาจจะไม่ได้อยู่หน้าคณะตลอดเวลา ยังไงถ้าติดต่อริวไม่ได้ ติดต่อเบอร์หมาเมาริว ในไบโอได้เลยนะครับ ปล.ขออนุญาตงดรับดอกไม้และของกินนะครับ แค่มาเจอกันก็ดีใจมากๆแล้วครับ ซึ่งมีเหล่าคนบันเทิงเข้ามาร่วมแสดงความยินดีคับคั่ง อาทิ พีช พัชระ อินสาริน แอนทองประสม แยมมทิรา